มีเรื่องหนึ่งที่คนจำนวนมากไม่รู้ เป็นเรื่องที่ถ้าไม่มีเขา วันนี้เราอาจจะไม่มีทั้งพระไตรปิฎก ไม่มีพระธรรม และจะไม่มีใครรู้จักพระพุทธศาสนา เรื่องนี้คือ เรื่องของสหัมบดีพรหม สหัมบดีพรหมเป็นพรหมผู้มีฤทธิ์สูง อยู่ในชั้นสุทธาวาส เป็นที่รวมของเมตตาอย่างหาที่สุดไม่ได้ จิตท่านกว้างใหญ่จนสามารถมองเห็นความทุกข์ของสัตว์โลกทั้งหลาย แม้จะอยู่บนพรหมโลกสูงสุด แต่ท่านไม่เคยละเลยโลกมนุษย์ แต่สิ่งที่ทำให้ท่านสำคัญที่สุด คือเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง หลังการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า หลังตรัสรู้ใหม่ๆ พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาว่า ธรรมนี้ลึก ละเอียด ลุ่มลึกเกินไป มนุษย์ฟังแล้วจะเข้าใจหรือไม่ พระองค์ทรงเห็นว่ามนุษย์เต็มไปด้วยกิเลส ความหลง ความหม่นมัวของใจ อาจไม่มีผู้ใดเข้าถึงธรรมได้ แล้วพระองค์ทรงลังเลว่าควรสอนหรือไม่ ถ้าไม่สอน โลกนี้ก็จะไม่มีพระธรรมเกิดขึ้นเลย ทันทีที่พระพุทธเจ้าทรงมีพระดำริไม่สอนธรรม พรหมโลกถึงกับสั่นไหว เหล่าเทวดาทั้งหลายไม่อาจทำอะไรได้ เพราะมีเพียงผู้เดียวที่สามารถไปทูลขอได้ คือสหัมบดีพรหม ท่านจึงเสด็จลงจากพรหมโลก องค์พรหมร่างใหญ่สว่างดุจทองคำ คุกเข่าลงเบื้องหน้าพระบรมศาสดา และทำสิ่งที่ทำให้ประวัติศาสตร์ของจักรวาลเปลี่ยนไป สหัมบดีพรหมประนมมือเบื้องหน้าพระพุทธเจ้า พรหมกล่าวว่า ดวงตาที่มองเห็นธรรมยังมีอยู่ในโลกนี้ ยังมีผู้ที่จิตสะอาดพอจะเข้าถึงธรรมลึกซึ้งของพระองค์ ขอพระองค์ทรงแสดงธรรมเพื่อประโยชน์แก่สัตว์โลกเถิด คำนี้คือการถวายอาราธนาธรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล พระพุทธเจ้าทรงทอดพระเนตรไปยังโลกมนุษย์ เมื่อได้ฟังสหัมบดีพรหม พระพุทธเจ้าทรงตรวจดูสัตว์โลกด้วยพระญาณ และทรงเห็นว่า ใช่ มีผู้ที่จะรู้ธรรมได้จริง แม้ไม่ใช่ทุกคน แต่ก็มีผู้ที่พร้อมจะตื่น พระองค์จึงทรงเปลี่ยนพระทัยและตัดสินใจเปิดยุคการสอนธรรมที่ยาวถึง 45 ปี จากวันนั้นโลกได้รู้จักคำว่า ศีล สมาธิ ปัญญา ได้รู้ทางพ้นทุกข์ มีพระอรหันต์ พระโสดาบัน มีผู้หลุดพ้นมากมายตลอด 2,600 กว่าปี และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะการก้มกราบและคำขอเพียงหนึ่งครั้งของสหัมบดีพรหม